หลังจากที่พระเอกอุ้มนางเอกแล้วก็พาขึ้นรถของเขาไปนะครับนางเอกก็โวยวายแล้วก็บอกให้ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้แต่ว่าพระเอกก็บอกครับว่าเขาจะพาเธอไปด้วยนางเอกก็งงนะครับว่าจะไปที่ไหนแล้วก็พยายามถามพระเอกแต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่ตอบอะไรเลยครับได้แต่ขับรถไปอย่างเดียวและในระหว่างทางนางเอกก็เลยบ่นพระเอกครับว่าคุณไม่ควรทำแบบนี้กับเธอนะมันเหมือนเป็นการบังคับฝืนใจพระเอกก็เลยเถียงกลับนางเอกทั้งคู่ก็เลยเถียงกันไปกันมาครับโดยที่นางเอกนั้นก็ไม่รู้ว่าพระเอกจะพาเธอไปที่ไหนและในระหว่างที่พระเอกพาตัวนางเอกไปครับยีกิจกับโพเรนก็ขับรถออกมาพอดีด้วยและก็เห็นพระเอกพาตัวนางเอกไปโพเรนกับยีกิจก็เลยขับรถตามครับแต่ว่าพวกเขาเมื่อขับไปได้สักพักก็ตามพระเอกไม่ทันแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าพระเอกไปที่ไหนโพเรนก็เลยโทรหาเอมเร่เพื่อจะบอกนะครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นและเมื่อเอมเร่รับสายเขาก็เลยตกใจมากและก็รีบวิ่งมาบอกไลลาทันทีและเมื่อไลลารู้เรื่องเธอก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็พยายามโทรหานางเอกแต่ว่านางเอกก็ไม่รับเอมเร่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามติดต่อช่วยอีกแรงนึงและถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบมาบอกทันทีส่วนทางด้านแม่นางเอกที่โดนตำรวจจับไปสอบสวนก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยครับแล้วก็พ้นความผิดทุกคนนั้นก็ดีใจมากที่แม่นางเอกกลับมาแล้วแต่ว่าตอนนี้แม่นางเอกก็ต้องการตัวแจ็คเคาตัวต้นเหตุมาให้ได้ซึ่งในตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแจ็คเคาหายตัวไปที่ไหนตัดภาพกลับมาที่พระเอกครับเขาได้พานางเอกมาที่บ้านหลังหนึ่งบนภูเขาหิมะแล้วก็ปล่อยให้นางเอกอยู่ข้างในนั้นนางเอกนั้นก็หงุดหงิดมากครับที่พระเอกทำแบบนี้แต่ว่าอีกใจหนึ่งเธอก็รู้สึกดีเหมือนกันครับเพราะมันก็เหมือนว่าพระเอกกำลังพยายามจะอยู่ใกล้นางเอกนั่นเองครับและมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เธอกับเขากลับมาคืนดีกันก็ได้ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็กลับเข้ามาในบ้านโดยที่เขาก็ได้หอบข้าวของมาเต็มไปหมดและเขาก็ได้บอกกับนางเอกว่าวันนี้เขาจะปิ้งย่างกินกับนางเอกและก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่นี่นางเอกนั้นก็ยังคงวางฟอร์มนิ่งเงียบไม่คุยไม่ตอบอะไรพระเอกครับและเมื่อพระเอกเตรียมอาหารเสร็จนางเอกก็เดินออกมาดูพระเอกก็เลยเรียกนางเอกมานั่งกินด้วยแต่ว่านางเอกก็ยังคงฟอร์มจัดเธอทำท่าไม่สนใจอาหารของพระเอกแม้ว่าท้องของเธอจะร้องฟ้องว่าหิวแค่ไหนแต่ว่าเธอเองก็ยังคงเก็บอาการครับซึ่งพระเอกก็เลยนั่งกินอาหารแล้วก็ยั่วนางเอกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วนางเอกก็ทนไม่ไหวเธอก็เลยเลิกวางฟอร์มครับแล้วก็รีบเข้าไปกินอาหารกับพระเอกทั้งคู่ก็เลยได้นั่งกินข้าวด้วยกันนะครับแต่เมื่อกินเสร็จนางเอกก็กลับมานิ่งเหมือนเดิมพระเอกก็เลยถามนางเอกไปครับว่าคุณจะไม่พูดอะไรสักคำหน่อยหรอนางเอกก็เลยหันกลับมาแล้วก็พูดกับพระเอกครับว่าเรามาเริ่มกันใหม่ได้ไหมเพราะว่าฉันไม่อยากจะเสียคุณไปพระเอกเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ดีใจครับเพราะคิดว่านางเอกรู้สึกแบบนั้นแต่ว่านางเอกกลับพูดปั่นประสาทพระเอกเฉยๆครับแล้วเธอก็บอกกับพระเอกว่าคุณคิดว่าฉันจะพูดแบบนี้กับคุณจริงๆหรอทำเอาพระเอกนั้นก็ถึงกับเซ็งครับและเขาก็เลยบอกกับนางเอกว่าซาเนมคุณคือปาฏิหาริย์ในชีวิตผมคุณคือดวงตะวันในใจของผมผมรักคุณมากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ซึ่งเมื่อนางเอกได้ฟังก็ถึงกับเคลิ้มครับและพระเอกก็เลยพูดสวนขึ้นมาครับว่าเธอคิดว่าเขาจะพูดแบบนั้นเหมือนกันเหรอและอารมณ์โรแมนติกเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นมันก็ได้จบลงอย่างรวดเร็วครับเพราะความปากแข็งของทั้งคู่นั่นเองจากนั้นทั้งคู่ก็เถียงกันอีกครั้งครับแล้วนางเอกก็เลยบอกกับพระเอกว่าไม่ต้องการเธอแล้วใช่ไหมเขาจะเดินทางไปที่อื่นแล้วนี่และในตอนนี้จะมารั้งและมาทำแบบนี้กับเธอทำไม พระเอกก็เลยตอบกลับแบบเจือนๆไปนะครับว่าเขาเป็นห่วงนางเอกและเขาก็โกรธที่นางเอกปิดบังเขาไม่ยอมบอกความจริงจนกระทั่งเขาต้องมารู้ด้วยตัวเองตลอดทั้งคู่นั้นก็เลยเถียงกันไปกันมาอีกรอบครับและดูเหมือนว่าวันนี้ทั้งวันพระเอกกับนางเอกก็คงจะเถียงกันจนกว่าจะเหนื่อยกันไปข้างหนึ่งเลยแหละครับจากนั้นเนี่ยโพเลนกับยีกิตก็กลับมาที่สำนักพิมพ์ครับและโพเลนก็กำลังหัวเสียอย่างมากที่พระเอกพานางเอกไปไหนก็ไม่รู้แต่ว่าโพเลนนั้นก็เข้าข้างพระเอกแล้วก็คิดว่าพระเอกไม่ใช่คนผิดที่ทำแบบนี้แต่ว่าไลลากับยีกิตกลับมองนะครับว่าพระเอกเนี่ยทำเกินไปเขาไม่ควรจะลักพาตัวใครไปไหนตามใจแบบนี้ยีกิตก็เลยบอกนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะโทรหานางเอกแต่ว่าโพเลนก็ได้ห้ามไว้เพราะว่าถ้าเกิดโทรไปตอนนี้เนี่ยพระเอกก็น่าจะอารมณ์เสียกว่าเดิมก็เลยไม่อยากจะให้ยีกิตโทรไปหานางเอกตอนนี้ส่วนทางด้านนางเอกก็พยายามจะหาทางหนีออกมาจากที่นี่ครับแล้วก็อาศัยจังหวะที่พระเอกออกไปข้างนอกเธอทั้งตะโกนเรียกให้คนช่วยแล้วก็เดินหากุญแจรถของพระเอกเพื่อจะขับหนีครับแต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอจนสุดท้ายนางเอกก็ได้เห็น snowmobile คันหนึ่งครับที่จอดทิ้งไว้เธอก็เลยคิดนะครับว่าจะต้องใช้เจ้านี่แหละขับหนีออกไปให้ได้นางเอกก็เลยงัดประตูออกมาแล้วก็รีบสตาร์ท snowmobile ไปอย่างรวดเร็วเลยครับซึ่งพระเอกที่เพิ่งกลับมาจากการหาฟืนก็ได้เห็นพอดีก็เลยพยายามเรียกนางเอกแต่ว่านางเอกก็ขับหนีไปซะแล้วนางเอกได้ขับ snowmobile ด้วยความตื่นเต้นเพราะว่าเธอก็เพิ่งเคยขับเป็นครั้งแรกแต่ว่าอยู่ๆมันก็ค่อยๆช้าลงครับแล้วก็ดับไปเพราะว่าน้ำมันเนี่ยหมดซะก่อนนางเอกนั้นก็เซ็งสุดๆที่ต้องจอด snowmobile ทิ้งไว้แล้วก็ต้องหาทางเดินต่อนางเอกนั้นก็เดินคนเดียวท่ามกลางหิมะโดยที่ไม่มีใครอยู่เลยแถวนั้นนะครับและเธอเองก็เริ่มกลัวและก็กังวลนะครับว่าจะหลงป่าในนี้รวมถึงเธอก็ยังได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากในป่าอีกด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้นางเอกเริ่มสติแตกมากกว่าเดิมไปอีกส่วนทางด้านพระเอกก็รีบเดินตามหานางเอกมาเรื่อยๆครับจนในที่สุดเขาก็เจอนางเอกจนได้และเมื่อนางเอกเห็นพระเอกเธอก็ดีใจมากที่เธอรอดตายแล้วนางเอกรีบวิ่งไปกอดพระเอกทันทีด้วยความกังวลครับและพระเอกก็เลยแซวนางเอกว่าตอนนี้เขาช่วยชีวิตเธอไว้สินะนางเอกก็เลยเขินครับและก็บอกนะครับว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะหนีเธอแค่อยากจะออกมาเดินดูธรรมชาติเฉยๆพระเอกก็เลยเตือนไปนะครับว่าถ้าเกิดเธอเดินสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้มันจะเจอสัตว์ป่าหรือหิมะถล่มเอาก็ได้นางเอกก็รู้สึกกลัวมากครับแล้วก็เลยบอกให้พระเอกรีบพาเธอกลับบ้านดีกว่าแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกครับว่าตอนนี้ snowmobile น้ำมันหมดหาที่เติมไม่ได้พวกเขาก็เลยต้องเดินกลับที่พักด้วยกันส่วนทางด้านไลลานั้นก็กลับมาที่บ้านและแม่ของเธอก็ถามนะครับว่านางเอกไปไหนไลลาก็เลยแกล้งโกหกนะครับว่านางเอกเนี่ยยังไม่ว่างแม่ของเธอก็เลยถามเรื่องการแต่งงานครับว่าไลลาเนี่ยเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วไลลานั้นก็ยิ่งไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ไปใหญ่ครับก็เลยพยายามเฉยไฉไปเรื่อยแล้วก็ชวนแม่คุยเรื่องอื่นแทนส่วนเจเจที่สลบไปเพราะว่าไอฮานมาพูดเรื่องที่เขาจะขอแต่งงานนะครับเขาก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วในตอนนี้ออสมานก็เลยถามเจเจครับว่าแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะขอไอฮานแต่งงานเจเจนั้นก็ยังคงไม่แน่ใจครับแล้วก็วิตกกังวลมากเขาก็เลยพยายามบอกไปนะครับว่ามันคงจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกแต่ว่าไอฮานก็ดันตัดบทซะก่อนโดยการบอกนะครับว่าเจเจจะขอเธอแต่งงานแน่ๆแถมไอฮานก็ยังไปป่าวประกาศบอกชาวบ้านแล้วด้วยว่าเธอกำลังจะแต่งงานชาวบ้านทุกคนก็เลยต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับเจเจใหญ่เลยครับทำเอาเจเจนั้นก็เครียดมากกว่าเดิมไปอีกแล้วจากนั้นต่อมาไลลาก็มานั่งคุยกับไอฮานออสมานแล้วก็เจเจที่บ้านครับและไลลาก็แสดงความยินดีกับเจเจแล้วก็ไอฮานด้วยที่ทั้งคู่จะได้แต่งงานกันครับและเจเจก็เลยบอกว่าเขาอาจจะไม่แต่งก็ได้เพราะว่าออสมานกับไลลาเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานกันเลยถ้าเขากับไอฮานแต่งก่อนมันคงจะดูไม่ดีนะแต่ไลลาที่ยังไม่อยากแต่งงานตอนนี้ก็เลยบอกไปนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเธอไม่ถือให้เจเจกับไอฮานแต่งก่อนก็ได้ตามสบายซึ่งออสมานเมื่อได้ยินคำพูดของไลลามันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับแล้วไอฮานก็เลยถามไลลาครับว่านางเอกไปไหนล่ะไลลาก็เลยบอกว่านางเอกไปกับพระเอกแต่ว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกเขาไปที่ไหน ตัดภาพกลับมาที่พระเอกกับนางเอกซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะหลงป่ากันจนมืดครับนางเอกก็เริ่มกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็กลับมาถึงบ้านจนได้นางเอกก็รู้สึกหนาวมากครับแล้วก็อยากจะพักผ่อนพระเอกก็เลยให้นางเอกไปนอนพักที่โซฟาครับแล้วก็ห่มผ้าให้แล้วเขาเองก็นั่งเฝ้านางเอกจนถึงเช้าและต่อมาในตอนเช้าพระเอกก็ออกมาเตรียมอาหารเช้าให้กับนางเอกนางเอกก็ตื่นขึ้นมาครับแล้วก็ไม่เห็นพระเอกเธอก็เลยตกใจมากแล้วก็เลยรีบตะโกนหาพระเอกก็เลยรีบกลับเข้ามาครับแล้วก็เอาอาหารเช้ามาให้นางเอกก็บอกไปนะครับว่าเขาควรจะพาเธอไปส่งที่บ้านได้แล้วแต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ยอมไปส่งแล้วก็อ้างโน่นอ้างนี่ไปเรื่อยครับเพื่อที่เขาจะได้ใช้เวลาอยู่กับนางเอกมากขึ้นและนี่มันก็เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษสำหรับพระเอกมากๆและในวันนี้พระเอกก็ได้พานางเอกออกไปเล่นเลื่อนหิมะด้วยกันอย่างสนุกสนานครับแล้วมันก็เริ่มสร้างบรรยากาศดีๆหลังจากที่ทะเลาะกันมาหลายวันครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้ใจของพระเอกกับนางเอกเริ่มกลับเข้ามาจูนใกล้ชิดกันอีกครั้งจนเขากับเธอนั้นก็กำลังจะจูบกันครับแต่ว่ามารผจญก็กลับเข้ามาอีกเมื่อโพเลนได้โทรมาหาพระเอกและก็อยากจะให้เขากลับมาถ่ายรูปหนังสือก่อนที่พระเอกจะเดินทางไปคาบสมุทรบอลข่านซึ่งพระเอกนั้นก็ยังไม่อยากจะกลับก็เลยแกล้งทำเป็นสัญญาณหายก่อนที่จะวางสายของโพเลนไปส่วนทางด้านยีกิจก็ได้โทรหานางเอกเหมือนกันครับแล้วก็บอกกับนางเอกว่าตอนนี้เขาได้คุยกับนักเขียนเพิ่มอีกคนนึงแล้วและอยากจะให้นางเอกเนี่ยรีบกลับมาคุยงานกันต่อโดยที่เขาก็จะพานางเอกไปคุยกับนักเขียนอีกเมืองนึงด้วยนางเอกก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเธอจะรีบกลับและพระเอกที่ได้ยินว่านางเอกจะไปอีกเมืองกับยีกิจเขาก็เริ่มเซ็งครับที่บรรยากาศดีๆระหว่างเขากับนางเอกได้ถูกทำลายไปอีกแล้วส่วนทางด้านโพเลนนั้นก็หงุดหงิดมากที่พระเอกตัดสายและตอนนี้โพเลนก็อยู่กับฮูมาครับฮูมาก็เลยคิดแผนที่จะให้พระเอกนั้นกลับโดยที่เธอก็ได้โทรไปหาเอมเร่และก็บอกนะครับว่าตอนนี้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เอมเร่นั้นก็เลยห่วงฮูมาครับก็เลยรีบโทรบอกพระเอกซึ่งเมื่อพระเอกรู้ว่าฮูมาป่วยเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องกลับพระเอกก็เลยไปบอกนางเอกว่าเขากำลังจะกลับนางเอกก็ดีใจมากครับที่จะได้กลับแล้วก็เผลอเดินเข้าไปจับมือพระเอกไว้ด้วยความที่เคยชินครับแต่เมื่อเธอรู้ตัวเธอก็รีบปล่อยมือจากพระเอกแล้วก็ต่างคนต่างเดินครับซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็กลับมาที่บ้านเพื่อดูอาการฮูมา และเมื่อเห็นว่าฮูมาไม่เป็นอะไรมากเขาก็เลยกลับไปที่ออฟฟิศครับซึ่งโพเลนก็ได้เข้าไปคุยกับพระเอกเรื่องที่เขาจะไปคาบสมุทรบอลข่านพระเอกก็เลยบอกครับว่าตอนนี้เขายังชั่งใจอยู่ว่าจะไปดีไหมโพเลนก็เลยพยายามโน้มน้าวใจพระเอกและก็บอกให้เขาไปให้ได้แต่ว่าพระเอกก็ได้ตัดบทและก็บอกโพเลนนะครับว่าเรามาคุยเรื่องหนังสือของเธอกันดีกว่าซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ลงไปประชุมหนังสือของโพเลนที่ออฟฟิศของยีกิตครับโดยที่มีนางเอกแล้วก็เดเรนเข้าร่วมประชุมด้วยนางเอกนั้นก็พยายามจะถ่วงเวลาในการเลือกรูปครับและหลังจากที่สรุปได้แล้วว่าจะใช้รูปไหนพระเอกก็ขอตัวกลับในทันทีส่วนทางด้านไลลาเธอก็กำลังอยู่กับออสมานครับและออสมานนั้นก็พูดถึงเรื่องบ้านหลังใหม่หลังจากแต่งงานแล้วและก็สถานที่ที่จะใช้แต่งงานด้วยแต่ว่าไลลาก็ได้บอกครับว่ามันอาจจะดูเร็วไปไหมตอนนี้เพราะว่าเธอเป็นห่วงเรื่องเงินของออสมานมากกว่าที่จะเอามาซื้อบ้านออสมานก็เลยบอกครับว่าเขาจัดการเรื่องนั้นได้ไม่ต้องกังวลไลลานั้นก็ยิ้มแล้วก็เข้าไปหอมแก้มออสมานครับแล้วก็บอกกับออสมานครับว่างั้นค่อยมาคุยกันใหม่นะและในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไลลาจะมีบางอย่างที่เธอยังสับสนอยู่ในใจนะครับส่วนทางด้านพระเอกหลังจากที่ประชุมเสร็จเขาก็เดินกลับขึ้นมาที่บริษัทครับแล้วก็เห็นว่าเจเจกำลังยืนคุยคนเดียวอยู่เขาก็เลยเข้าไปถามว่าเจเจเป็นอะไรเจเจก็เลยบอกครับว่าเขากังวลเรื่องแต่งงานจนทำให้เขาคิดฟุ้งซ่านแล้วก็จัดการตัวเองไม่ได้พระเอกก็เลยชวนเจเจให้ออกไปข้างนอกด้วยกันในคืนนี้ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พาเจเจมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่ออยากจะให้เจเจผ่อนคลายครับแล้วก็ปรึกษาเขาได้เต็มที่ซึ่งในตอนแรกเจเจนั้นก็ยังเกรงครับแล้วก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าเขาเองก็ไม่เคยมานั่งกินข้าวแล้วก็คุยกับพระเอกแบบนี้แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นและก็เริ่มระบายให้กับพระเอกฟังซึ่งในการพูดคุยครั้งนี้มันก็ไม่ใช่แค่เจเจมาปรึกษากับพระเอกครับพระเอกเองก็ได้พูดเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับนางเอกให้กับเจเจฟังด้วยทั้งคู่ก็เลยคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันอย่างฉันเพื่อนครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะคุยกันถูกคอครับพวกเขาก็เลยคุยแล้วก็ดื่มไวน์กันจนดึกเจเจนั้นก็เลยบอกพระเอกครับว่าถ้าเกิดตอนนี้เขารู้สึกไม่สบายใจอะไรเกี่ยวกับนางเอกมาระบายกับเขาได้พระเอกก็เลยบอกกับเจเจครับว่าเขาเนี่ยรักนางเอกมากรักทุกอย่างที่เป็นนางเอกรอยยิ้มของเธอทำให้เขามีความสุขเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกดีมากๆอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนและในตอนนี้เขากับนางเอกอาจจะต้องแยกจากกันด้วยมันทำให้เขาเสียใจมากแต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องทำยังไงดีเพื่อจะให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เจเจได้ยินแบบนั้นก็เลยเข้าใจพระเอกครับแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เลยนั่งดริงก์แล้วก็เมาท์มอยกันจนร้านปิดนะครับและในวันรุ่งขึ้นทุกคนก็กลับมาทำงานตามปกติและในวันนี้ก็เป็นวันที่พระเอกจะต้องถ่ายรูปปกหนังสือกับโพเลนด้วยพระเอกก็เลยมานั่งที่ออฟฟิศของยีกิจครับนางเอกก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอกแล้วก็แกล้งบอกนะครับว่าวันนี้เธอต้องไปต่างเมืองกับยีกิจแล้วนะพระเอกเมื่อได้ฟังก็ทำหน้าจ่อยแล้วก็เลยถามนางเอกครับว่าเธอต้องไปจริงๆใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าใช่เธอต้องไปจริงๆแล้วซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินไปทำงานต่อ ส่วนทางด้านของเอมเร่เขาก็กำลังสัมภาษณ์ผู้ช่วยคนใหม่ที่จะมาทำงานแทนไลลานะครับและฮูมาที่เห็นแบบนั้นเธอก็เลยอยากจะสร้างความปั่นป่วนเธอก็เลยลงไปหาไลลาและก็อ้างว่าไลลาต้องเอาเอกสารไปให้กับเอมเร่ดูครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฮูมาก็แค่อยากจะให้ไลลาเห็นว่าเอมเร่ไม่จำเป็นต้องมีไลลาอีกต่อไปแล้วแม่ร้ายจริงๆนะคุณแม่และเมื่อไลลาขึ้นไปก็เห็นเอมเร่กำลังสัมภาษณ์ผู้ช่วยคนใหม่ครับเธอก็เลยรู้สึกเซ็งนิดหน่อยส่วนเอมเร่ที่เห็นไลลาเขาก็รู้ดีครับว่าไม่มีใครเนี่ยมาแทนที่เธอได้ทั้งในเรื่องการงานและก็เรื่องความรู้สึกและสุดท้ายเอมเร่ก็ไม่ได้รับผู้ช่วยคนใหม่เข้ามาทำงานกับเขาในครั้งนี้ตัดกลับมาที่พระเอกเขาก็ได้ถ่ายภาพด้วยความตั้งใจครับจนกระทั่งเขาได้ยินยีกิจเรียกนางเอกให้เตรียมตัวเดินทางไปที่สนามบินได้แล้วมันทำให้พระเอกนั้นใจสลายลงไปในทันทีครับและเขาก็รู้สึกว่าเขากับนางเอกยิ่งห่างไกลกันไปเรื่อยๆถ้าเกิดพระเอกไปตอนนี้วันนี้เขาจะต้องเดินทางไปเหมือนกันซึ่งมันอาจจะทำให้เขากับนางเอกไม่ได้เจอกันอีกเขาก็เลยได้แต่บอกลานางเอกแล้วก็เดินออกจากออฟฟิศของยีกิจไปแบบเงียบๆและเมื่อพระเอกเดินออกไปแล้วโพเลนก็รีบเดินตามพระเอกมาครับและโพเลนก็เลยบอกกับพระเอกว่าให้เขาเตรียมตัวออกเดินทางได้แล้วแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่รับงานนี้เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากจะทำมันตั้งแต่แรกและในตอนนี้เขาก็จะไปที่กระท่อมสตูดิโอของเขาเพียงคนเดียวซึ่งหลังจากพูดจบพระเอกก็ขับรถออกไปทันทีและโพเลนก็เลยรีบเดินไปหายีกิตและก็บอกกับยีกิตครับว่าตอนนี้พระเอกจะไม่ออกเดินทางแล้วนะซึ่งมันทำให้โพเลนรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกพ่ายแพ้ที่ไม่สามารถโน้มน้าวใจพระเอกได้และเธอนั้นก็รู้ครับว่าพระเอกไม่อยากจะอยู่ห่างกับนางเอกมันก็เลยทำให้เขาไม่ยอมรับงานแล้วก็เดินทางไปบอลข่านโพเลนก็เลยบอกให้ยีกิตนั้นช่วยเธอด้วยโดยการพานางเอกไปจากที่นี่เพื่อให้อยู่ห่างจากพระเอกให้มากที่สุดแต่ว่าในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นนางเอกก็บังเอิญผ่านมาได้ยินครับว่าพระเอกตัดสินใจไม่ออกเดินทางไปแล้วเพราะนางเอกเธอก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปกับยีกิตเหมือนกันตัดกลับมาที่พระเอกครับในตอนนี้เขาก็อยู่ในกระท่อมสตูดิโอเพียงคนเดียวและเขาก็ได้นั่งคิดถึงเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์และก็ความทรงจำทั้งดีและก็ร้ายที่ผ่านมากับนางเอกด้วยความเสียใจครับที่สุดท้ายแล้วเขากับเธอก็ไม่สามารถไปด้วยกันได้แต่ว่าทันใดนั้นเองนางเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเมื่อพระเอกเห็นนางเอกเขาก็ประหลาดใจมากและก็เลยถามเธอไปครับว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ไม่ได้ไปกับยีกิตแล้วหรอนางเอกก็เลยตอบกลับไปครับว่าฉันตัดสินใจไม่ไปแล้วพระเอกก็เลยถามกลับไปครับว่าทำไมล่ะนางเอกก็เลยยิ้มพร้อมกับวิ่งเข้ามากอดพระเอกเอาไว้แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้จูบกันอีกครั้งและ EP ที่34 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้พระเอกได้ตัดสินใจที่จะไม่ออกเดินทางไปบอลข่านแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ยังคงรักนางเอกอยู่ส่วนนางเอกก็เลือกที่จะไม่เดินทางไปกับยีกิตเพื่อจะมาหาพระเอกเหมือนกันครับและดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้จะกลับมาดีขึ้นแล้วเมื่อทั้งคู่เลือกจะทำตามหัวใจของตัวเองนะครับและสุดท้ายพวกเขาจะกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือเปล่าก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน EP หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับ EP นี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้แล้วถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ